สวัสดีครับอยู่กับผมเซเลนเดอร์นะแล้วก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเล่นแบบธรรมดามาก แต่แทนที่ผมจะเล่นธรรมดาเนี่ยอยู่ดีๆก็ มีบางอย่างเปลี่ยนไป หลังจากที่เขาเชิญผมมานะ
ก็เหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
ดีเลย
Go Go Power Ranger
ขับเวียนวนไล่ชนประยุทธ์
อันนี้ไม่รับนะพี่ผมไม่หานะกดเลยกดเลย เรียกได้ว่ามาเป็นขบวนการ5สีกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เอาเป็นว่าไปดูกันเลยนะว่า
เดี๋ยวได้โดดจริงๆเลยไหมล่ะ
แต่ละอย่างนี่มันจะวายป่วนกันขนาดไหนสำหรับทีมนี้นะ
ได้เวลา
คือฝั่งตรงข้ามนะปกติบททุกอย่างเลยนะมีแต่ทีมเราเนี่ยสิเชื่ออะไรเนี่ย
ฮีโร่
Destroy the objective. We got the bomb.
Go Go Power Ranger สัตว์เอ้ย
นี่
ผมขอพูดแทรกสักหน่อยนะคือที่แรกผมก็ว่าจะทำคลิป M16 นี่นะแต่ว่า ไหนๆก็มาอย่างนี้แล้วมาเป็นคอนเทนต์ซะเลย จะเรียกได้ว่าเล่นแบบไม่ตัดได้อยู่หรือเปล่านะ <laughs> มันขึ้นมาวะ อ้าวแล้วใครยิงเธอไหมเนี่ย
ที่ไหนที่ไหน
ยิงระเบิดทำไมผมจะใส่เดินผ่าน ในคลิปนี้ผมเรียกผิดนะต้องเรียกว่าทิปไมล์ต่างหากละ
เอา เอาของใครอ่ะ
ของศัตรู
เออ
ลนเต็มดีเมื่อกี้
ผมเห็นเป็นสีแดงว่ะ
Lost the bomb.
อุ้ยไอ้สัตว์
ไอ้โกดไอ้โกด
ผมเห็นเป็นสีแดงว่ะ ผม
Bomb acquired.
คน
ดูหน้าเครื่องให้หน่อย
นี่ไม่ได้เอาฮาร์ดไวร์มาใช่ไหมเนี่ยให้เดา อ๋อแล้วก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอโทษด้วยนะที่ผมเล่นตอนนั้นเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
โอ้ยรู้เงี้ยจะยิง
ดูท้ายเครื่องให้
เฮ้ย ป้า
มีด
Complete the mission.
นะ
มันอ้อมหลัง มันอ้อมหลัง รอยิงเลยอายะ เออ
ปล่อยนะครับ
ปืนที่แรง
Nice work. Get ready for the next round.
ต้องไม่แพ้ผู้ก่อการร้ายอยู่แล้วเลย
โอ้โห พากูหันมาข้างหลัง
ครับผม
หลากสีกันเลย
Destroy the objective.
เอาเป็นว่า <laughs> ทีมนี้มันทีมอะไรเนี่ย
เอาจริงใครไม่เห็นเป็นโคตรตาบอดเลยอะเด่นขนาดนี้
กูว่ากูได้ชื่อคลิปแล้วว่ะยะเอ้ยก็นั่นนะครับผมบอกว่าได้ชื่อคลิปแล้ว
ที่เราไม่มีแต่คนล้นๆเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหลูกซองเต็มหน้าเต็มตาดิ
อ่ะ
ซอง3นัดด้วยเอาดี
เอ๊ะไปละ
Changing mag.
สงสัยเกมมันลงตัวแน่เราเจอคนโหดๆ พอเมื่อกี้เราหยาบเกินไป สงสัยเหมือนกัน
Need backup.
เปล่าหรอกปืนมันโกง
Contact with enemy.
เอาเข้าจริงนะผมโหดผมก็โหดได้นะ
พูดเหลือหนึ่งเว้ย
โอ้อายะเลือดมึงนี่ มันดึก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 
Bomb dropped.
กูจะรอดอยู่แล้วเนี่ย
ไม่รอดหรอกใช้ซองนี้เข้าไปนะ แม่งโกงชิบหาย
ก็เป็นลูกกอล์ฟเลยเว้ย ทำไง
ผมเล่น
Destroy the objective.
ผมเล่นพาวเวอร์เกอร์ดีกว่า
ดูใบเลยไหม
Bomb acquired.
ได้ครับ
ตอนนี้ก็ go go Power Ranger
อย่างนั้นก็ไปกันที่ หัวเครื่อง ไม่มี ใช้เครื่องใช้เครื่อง
ท้ายเครื่องเสร็จนะ
ใช้เครื่องก็บ้าแล้วอยู่ข้างใต้
Frag out!
พอเห็นท้ายเครื่องจริงด้วย ตาย
อุ้ยเอา โอ้แม่งจะยิงระเบิดพอดีเลย
วางไม่ได้วะ วางปุ๊บสไนสอง
เออนอนวางได้อยู่
วาง
The bomb has been planted.
มาแล้วมาแล้ว
นั่น
สวยสวยสวย
อยู่หัวอยู่หัว
มันน่าจะอ้อมมาท้ายอ่ะเอาอยู่หัวเหรอ เจ็บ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 หนักเจ็บหนัก
Reloading.
เอายิงได้เฉย
โอ้โห
มันเป็นอะไร เฮ้ยมันกู้มันกู้มันกู้
กูก็บ้าแล้วมาสไนเต็มหัวเลย อะไรล่ะ เอออ้อมมาเฉย
สวยงาม
สวยครับ
Nice work. Get ready for the next round.
แพ้ไปตามกฎระเบียบ
ขอยอมรับเลยนะว่า
กระบวนการ50จะแพ้ใครที่ไหนล่ะ
อย่าขอยอมรับนะเมื่อกี้กูโคตรตกใจชิบหายเลยตอนมันอ้อมหลังมานะ
We got the bomb.
ยิงโดยไม่รู้ตัว เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โหแม่งมาสโมก
เป็นเครื่องบุกไวไม่ได้ ไม่ตัวอะไรเป็น อยู่หน้าเครื่องเลย
ที่รู้ว่ามีแน่นอนอะ
เครื่อง
นี่
Grenade out!
ไม่มีไว้ไปแต่คลิปใหม่ ว่าศัตรูน่าจะอยู่ใต้เครื่องนะ
ตรงทางขึ้นทางขึ้น อ้อมอ้อมอ้อมหลัง
Enemy contact.
สัตว์เอ้ยมันเห็น
อุ้ยเอา แม่งผมต้องอ้อมหลัง ลูกซอง
มันอ้อมมาละ
ผมไม่เล่นแม่งถือระเบิดติดจับ
จริง
Lost the bomb.
แล้วทำไมข้าต้องเป็นผู้เสียสละ
Bomb acquired.
แล้วว่า วะละ
ต้องมาวางมันน่าจะมา
อยู่ใต้เครื่องใต้เครื่องมันปาสโมกให้พี่ วางได้วาง
มันอ้อมมา
It's all up to
ชิบหายเอ้ยไม่เห็น
Finish the mission.
สโมกบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่สไลด์สไลด์สไลด์ วางด่วน วางมุมนี้แหละ มุมที่ยิงได้
มันใช้สไนนะ
The bomb has been planted.
จะได้ไง
ต้องชนะนะ ประเทศไทยต้องชนะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่นับนะ
Cover me. Reloading.
ชิบหายเอ้ย
ให้มันขึ้นบนหมดละ
คนเราย่อมมีการเสี่ยงทุกการกระทำ
ไม่อยู่ห้องเลย
ระวังหลังด้วยนะพี่เอ้ย เอาเน็ตไปนะเน็ตไปนะ
Nice work.
สุดแล้วครับ
Get ready for the next round.
เน็ตช่วยชีวิตได้นะ
เน็ตหลุดช่วยชีวิตเหรอ
ไปเหมือนเครื่องบินจะซื้อทักษิณกับเลน
เดี๋ยวทับสิบไปทักไหน
ไหนวะ
Defend the objective. The enemy has the bomb.
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า
บีมันเงียบแบบนี้
อยู่บนหัว
เอน่าจะเพียบอ่ะ
อยู่ห้องสมุดห้องสมุด
อ๋อห้องสมุดใช่ไหม
ใช่ไปเอแล้วไปเอแล้ว
ห้องสมุดเข้าเอ โอเค
ห้องสมุดสองตัว สองตัว
เราไปห้องสมุดอะ
กำลังเข้าเอ ห้องสมุดกองกันอยู่ มาบีละหัวบี
หัวบี้เหรอ
วิ่งเข้าบี วิ่งเข้าบีละ เตรียมอยู่ตรงเคาน์เตอร์
โอเคครับ
UAV เคลื่อนที่ปะเนี่ย
เอตัวล่อหนึ่ง
เตรียมโดด
ห้องสมุดน่าจะมีพี่ จริงด้วย
Enemy in sight.
โดด
โอ้ยลูกซองมาไงเนี่ยชิบหายตกใจหมดเลย
โอ้เวลา โอ้ก็มีแล้วก็มี
Sniper.
สวยพี่ บอมอยู่เอ
Bomb spotted. The enemy has
เกิดเรามี
เอาไรไม่ใช่ดิไอสัตว์ไอใบพอง
<laughs>
มันลูกซองรู้สึกจะหนัก ส่งเวลาให้หมดส่งเวลาให้หมด
มันวางละมันวางละ
Let's go.
เอ้ย
Has dropped the bomb.
ทำมาไม่มันวาง ไปเอเลยไปเอเลย ไปช่วยเอเลยหมดละ
ฐานเราน่าจะดักอยู่อะ
Enemy contact.
You were the last one.
อุ้ยเอา
เอาตายพร้อมกันเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
Lost that round, but it's not over yet.
แม่ ง แล้วมาแบบไม่ได้ยินเสียงตีนไม่ได้เสียงตีนเลย
Ready up.
เมื่อกี้ถ่วงเวลาให้หมดได้นะ
อืมส่งได้อยู่
เออผมว่าแม่งผมไม่ได้ยินเสียงตีนด้วยไงเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนะได้
Defend the objectives. They have the bomb.
พี่แค่กูตกใจตัวทดสอบ
เข้าเงียบเลย ไม่ต้อง
เอา
พูดมาเลยเดี๋ยวกูรับประกันให้
มึงเสือกรู้อีกใช้อะไรเนี่ย อ๋อหันมาโดนพอดี
กูประกันให้เองไม่ต้อง
เฮ้ยพี่ถ้าผมพิมพ์อย่างนี้นะ
โอ้โหแม่งอยู่มันเล่นลึกมากเลยเพื่อน
พี่ถ้าผมพิมพ์อย่างนี้นะจะเกิดอะไรขึ้น
บีเจ็บบีเจ็บเอ้ยไม่ใช่ดิเอห้องสมุดเจ็บ อยู่นั่นไง นะ รอตัวไว้ในห้อง มันก็ต้องพูดแต่ว่าแอบไป
โกโก้พาวเวอร์เรนเจอร์
It's all up to you now. Finish the mission.
อุ้ยไอ้สัตว์โดนควันอีกแล
เรียบร้อยฮะ
Lost that round, but it's not over yet.
้ว แม่งเอ้ย
Ready up.
เอาไงดี
ผมยิงตัวตายแล้วก็มีตัวซ้อน
ฮะยิงตัวตาย
เขียนเล่น AS War แล้ววะ
ยิงอีกตัวหนึ่งตายปุ๊บแล้วมีอีกตัวมา
Defend the objective. The enemy has the
ซ้อนเลย
อ๋อตายเดี๋ยวยิงตัวตาย
bomb.
เดี๋ยวผมเข้า B ดีกว่า
อ่า
เข้า A แล้ว
สงสัยต้องทำให้พวกมันประจักษ์แล้ว ใช่ไป AS War เนี่ย
อืม เข้า A เรารู้สึกแปลกๆอ่ะ
แม่ง
ผมสู้ B ดีกว่า
แต่มันเล่นใจเย็นมากนะผมว่า
งั้นเราก็ใจเย็นกลับแค่นั้นแหละ
ก็หมด
ใช่ใช่เราแคมไม่ไอ้ร้องมาเลยอะ
เข้า
<laughs>
เอสองตัว ห้องสมุดหนึ่งตัว อยู่เอสี่ตัว มาแล้ว มาช่วยเอหน่อย
A เข้าใช่ไหม
ผมดูบี
ห้องสมุดสองตัวเตรียมเข้าเอ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วฮะห้องสมุดมา
เอ้ยมันเข้าสมุดห้องสมุด
ห้องสมุดหลบละน่าจะเข้า B ไอ้บุมนี้สไนก็สามารถยิงได้นี่หว่า
ห้องสมุดสี่ตัว
ผมยิงมาโดนไปเมื่อกี้มันถอยละ มันต้องเข้า B
Reloading! Cover me!
เข้าบีอ่ะ ไม่ใช่เข้าบีเข้าบี
Target down!
โอ้โหยิงไม่ตายว่ะมันฟันก่อน
เต็มเลย
Target down!
เข้าบีเข้าบีเข้าบีเดี๋ยวไปบีด่วน
มันวางแล้วมันวางแล้ว
The bomb has been planted.
โหช่วย
Last man standing.
อื้อหื อ
Finish it.
เดี๋ยวสลับกันบ้างเดี๋ยวผมเข้าบีกัน ต้องสลับกัน
ไปย่างเข้าบีแล้วก็ซุ่มที่ไกลๆนะ แล้วก็ระวังหลังด้วย
ได้ได้ เรื่องนี้ไว้ใจอาญาได้เลย
<laughs>
ชินกับบีสุดละ
จ้า
Tango down.
มันบีเหมือนกับบ้านเกิดอะเรียกง่าย
เออตายมาอย่างนี้
อื้อหือนั่นไงมันเกิด
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ๆบอกไว้เลย
เอ้ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนที่เล่นบ้างครับเล่นห้องสมุดครับ
Defend the objectives.
เผื่ออะไรจะดีขึ้น
They have the bomb.
เออไปเลยพี่ผมเล่นห้องสมุดไม่ไหวหรอก
มาบ้านเกิด
โอ้โหห้องสมุดมาอีกแล้ว ห้องสมุดสี่ตัวไอ้สัส
เดี๋ยวผมดูท้ายเครื่อง
จะอยู่หัวเครื่องเอง
โอ้ยพวกนี้ไม่ประจักษ์
มันน่าจะมาไม่ใส่ผมอะที่เรารู้ น่าจะตัวเดิมด้วย
ไปกลัวอย่าไปหวั่น
ไม่ได้วันหรอกหัวร้อนเลยดิ
ใครก็ต้องชนะ
โอ้ห้องสมุดฟาร์ม
สมุดฟาร์มเลยเหรอ
ใช่ครับ
ส่งเวลาให้มันไหม
เดี๋ยวผมลงไปปาสตันไปก่อน
ระวังจ้องมาบีไว้
เอาให้มันเหวอ
เปิดเลยเหรอวะ
ไม่โดนมันวะ
Changing mag. Cover.
ดูเหมือนบีจะมานะ
บีเตรียม บีเตรียมเลย
ผมว่าบีเข้าวะ
บีเริ่มมาแล้ว
ห้องสมุดก็มีนะ
เริ่มมาบีแล้ว
อุ้ยไอ้สัตว์โดน sniper แล้วผมนึกว่าปืนกลปืนอะไรแบบนี้
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว ไปหนึ่ง เออ ไปอีกหนึ่งสมน้ำหน้า
Bomb spotted.
ระวังหลังอ้อม
ทำไมไม่โดนซิกไมค์กูวะ
เฮ้ยอยู่ล่างเจ็บหนักเลย ห้องมืด
ห้องมืดเหรอ
ดูลอง
เออ ขอบคุณมากย่า
นะครับนี่ไงเราอยู่บนในสัตว์นะ
Nice work. Get ready for the next round.
<laughs>
เราแคมป์บ้างไหม เราแคมป์บ้างไหมเราแคมป์มาเราแคมป์
ใช่ มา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  ขนาดมาเล่น
ผมว่ามันน่าจะเน้นกันเอแล้วล่ะคราวเนี้ย
พีซีไนมันเกิดเลย
Destroy the objective.
ไม่มันเน้นกันบีมากกว่า
We got the bomb.
มันเน้นกันบี รู้เลยพวกมึงอะยังไงก็ต้องกันบี
กันดีอย่างแบบ
Grenade out!
เอ้า
ใช้เครื่อง
ยาพูดถูกปะมันกันบี
ใช้เครื่อง
โอ้ยถอยก่อนไม่ไหว
ไม่ที่ไม่ไหวอะกู
มันอ้อมมา
Reloading. Reloading.
เอาร้อยเหลือสามตัวฝั่งไหนเลย
สวยจ้ะ สวยพี่
สามตัวละ
นึกว่ายา
ไปได้ไปได้ไปได้ท้ายเครื่องมีหนึ่ง
ไฮเครื่องมีหนึ่งเดี๋ยวผมอ้อมไปนะ
โอเคครับ ผมเข้าเอง โอ้ย
มันดักรอเลยพี่
ท้ายเครื่องอีกตัวหนึ่งสว้ย
วู นึกว่าจะแพ้แล้ว
ที่ตลาดเป็นของอาญาหมด
เอาละครับทุกคนผมก็คิดว่าจะแพ้แล้วซะอีกนะก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ แล้วก็จะมีคลิปอีกมาในไม่ช้านี้ก็ต้องบ๊ายบายนะครับคุณผู้ชม